แพทณปภาวอนให้เรียกแฟนเด็กว่ารูมเมทชี้สาเหตุแล้วเข้าใจได้ สำหรับคู่ของคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพทณปภากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างพีชานนท์ตั้งแต่เปิดตัวก็ดูหวานกันแบบไม่มีแผ่วเลยค่ะแม้ว่าทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง 14 ปีแต่ก็ไร้ปัญหาเพราะว่าจนถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็คบกันมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วที่สำคัญพีเข้ากันได้ดีมากๆกับคนในครอบครัวของแพทโดยแฟนๆจะเห็นโมเมนต์ที่พีนั้นช่วยแพททำงานไลฟ์สดขายของช่วยดูแลน้องเลสซิ่งบอกเลยว่าน่ารักและอบอุ่นมากล่าสุดแพทมาร่วมพูดคุยในรายการแฉ แล้วมีช่วงหนึ่งที่พิธีกรอย่างมดดำคชาภาพูดถึงพีโดยมดดำพูดว่าตอนนี้ที่ TikTok คนเขารอดูแกกับแฟนนะตอนนี้งานนี้ทำเอาแพทรีบพูดขึ้นมาทันทีเลยว่า โอ้ยอย่าเรียกแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบต้องพูดว่ารูมเมทจริงๆฉันพูดกับเขานะว่าอย่ามาพูดแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบเพราะดูดวงเป็นคนดูดวงตลอดเขาบอกว่าเราอาภัพรักถ้าเรามีแฟนต้องเลิกราเขาก็เชื่อเขาก็พูดว่าผมเป็นรูมเมทของแพทครับเหตุผลของแม่พอรู้แล้วเข้าใจได้เลยค่ะ